เมื่อวานมีดราม่าอะไรบ้างน้องต้นข้าวเอฟซีทั้งหลาย
ทุกคนเมื่อวานพี่ปุ้มไกรสอนพูดถึงน้องต้นข้าวด้วยนะ
มีไหมฮะ
อันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งนะทุกคนนี่นี่ชื่อช่องนี้ไปตามดูได้เล่นๆนะ
ทั้งหลาย
ช่องนั้นจะทำเล่นๆจ้ะทุกคนจ้ะจริงๆมีคนติดตามเนี่ยมากกว่าช่องนี้ตั้งแต่แรกแต่ปรากฏตอนนี้ช่องที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะครับมีคนติดตามมากกว่าแล้วแซงแล้วจ้ะทุกคนเพราะว่าแฟนคลับ
เทียบ
เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวรวมไปถึง ยู เอฟ โอ น้องต้นข้าวก็มาติดตาม
นะครับ
ช่องที่สองมากกว่าช่องที่กำลังเปิดอยู่นะทุกคนเนี่ย
วัดเอ่อวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคนจากหนึ่งเดียวในจังหวัด
ช่องนี้ชื่อช่องไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบ นี่อาจจะมีรูปหน้า
พิษณุโลกทุกคน
ของอาจารย์ไฮโซอยู่ด้วยนะแต่เป็นรูปหน้าสมัยเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยทุกคน
ชมวิวไปก่อนทุกคนจ้ะ เมื่อคืนก็
บางคนบอกว่าอยากเห็นหน้าใช่ไหมก็ไปดูรูปหน้าตอนอายุสิบแปดละกันเนาะ
ลง
ก็ลงคลิปช่องนั้นไปประมาณ สี่ห้า นาทีทุกคนจ้ะมันโดนปิดกั้นอยู่แต่ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสทุกคนจ้ะเดี๋ยวจะไปกินกะเพราแล้วค่ะทุกคน
เมื่อวานมีดราม่าอะไรบ้างน้องต้นข้าว
กะเพรา ชำนาญกะเพราหมูกรอบ
เอฟ ซีทั้งหลาย
เดี๋ยวจะให้ดูรูป
นี่จ้ะเพราะว่าที่พิษณุโลกที่เนี่ยมันจะมีอำเภออรัญญิก
นี้กะเพราหมูกรอบชำนาญ อยู่ตรงถนนสุรศรีพิษณุโลกจ้ะทุกคน
วัดอรัญญิกที่สูงวัดเก่าแก่สมัยสุโขทัยทุกคนอยากกินหมูกรอบ
อ่าเราต้องรีบลงคลิปนะทุกคนจ้ะเดี๋ยวต้องออนไลน์ไลฟ์สดจ้ะทุกคนจ้ะ เพราะว่าต้องทำงานด้วยไงวันนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่นเขานะจ๊ะ ทุกคนน่าทานมากกะเพราหมูกรอบ แต่เราชอบคะน้าหมูกรอบนะนี่ค่ะ ชอบคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบแต่ที่นี่เขามีมากกว่าความเป็นหมูกรอบนะ ชื่อก็บอกไงก็บอกว่าชำนาญหมูกรอบไปทุกคนจ้ะเดี๋ยวมาเรื่อง เอฟ ซี น้องต้นข้าวกันต่อทุกคนเมื่อวานพี่ปุ้มไกรสรก็ออกมาชื่นชมนะเขาไปดูดวลเพลงชิงทุนครั้งแรกไงทุกคน นะครับเขาก็เลยออกมาพูดเขายอมรับเลยว่าเก่งมากน้องน้องต้นข้าวเก่งมาก ทุกคนดอกลั่นทมหลากสีหลากพันนะคะทุกคน สีจะไม่เหมือนกันเนาะมีสีดำสีน้ำตาล สีชมพูเหลืองอะไรนะฮะ จะพาไปไหว้พระไหม ไปไหว้พระพุทธชินราชก่อนไหมเป็นนึกถึงโรงพยาบาลพระพุทธชินราชไหมที่พี่พึ่งมาเอ่อจากพวกเราไปมารักษาตัวคือจริงๆพี่พึ่งเนี่ยตอนนั้นแกก็เริ่มป่วยใช่ไหมแล้วก็คิดถึงลูกที่เชียงใหม่ไง แกก็เลย ให้ขับรถมาระหว่างทางก็ล้มป่วยหนักที่พิษณุโลกที่เมืองสองแควแห่งนี้ทุกคนจ้ะแล้วแกก็จากพวกเราไปเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยเอ่อเท่าไหร่สามสิบห้า เราเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับทุกคนจ้ะแต่แค่ตรงไปตรงนี้ เลียบทางรถไฟไปก็จะเป็นเอ่อไปถึงวัดเอ่อวัดอรัญญิกได้เลยนะทุกคน นะฮะวัดอรัญญิกสมัยสุโขทัย นะครับ จริงๆช่องเรานี่ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เหมือนกันเนาะว่าไหม นี่ทุกคน ข้างหน้าเราก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคน โอ้ยรถเมล์สีม่วงทุกคนนี่เขาไปไหนนะไปเชิงหวายอ๋อ พรหมพิรามหนองตมอะไรเงี้ยฮะ อย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมเขาใช้สีม่วงสีประจำจังหวัดของพิษณุโลกเขาจะใช้สีม่วงที่นี่จะเป็นจังหวัดเดียวนะครับทุกคนที่มีรถสองแถวอะครับทุกคนวิ่งจากในเมืองไปถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรที่มีข่าวจำได้ไหมมีข่าวฝรั่งที่มันออกมา โจมตีสถาบันที่กำลังโดนเอาเรื่องเอาความติดคุกอยู่ นะครับทุกคนนั่นแหละมอนเรศวรนะครับตอนนั้นที่เป็นรูปปั้นนเรศวรใหญ่ขนาดนั้นทำไมให้คนที่มีความคิดร้ายต่อสถาบันไปสอนได้เพราะเมียก็เป็นคนไทยไงทุกคน เมียก็เป็นคนไทย ไป รถจะล้มเนี่ยเราเข้าทางนี้แล้วกันเนาะ อ๋อกบปีฮับแต่ทุกคนจ้ะเราเคยมานะ ร้านนี้อร่อยมากเราเคยมาเมื่อประมาณหลายปีมาแล้วทุกคนจ้ะรสมากเป็นแนวอาหารเช้าอลังการงานช้างมากๆโกปีฮับจะอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าข้างหลังของวัด มหาธาตุพระศรีรัตนมหาธาตุเรียกให้ถูกนะทุกคนบางทีเรียกแบบผิดเรียกถูกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับพระอารามหลวงชั้นเอกตรงไปเจ็ดร้อยเมตรสองร้อยเมตรทุกคนเป็นนี่ฮะวัดเจดีย์ยอดทองทรงภูมิข้าวบิณฑ์ทุกคน สองร้อยเมตรเองนะทุกคนจากวัดเอ่อวัดใหญ่เนี่ยทุกคนจ้ะคือรถสวยอีกแล้วทุกคนจ้ะ น้องต้นข้าวจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่อย่าลืมนะน้องต้นข้าวเนี่ยเขายังไม่มีผลงานเป็นของตัวเองนะแค่นี้ก็ปังดังเวอร์ไม่ต้องมีผลงานแล้วบ้างน้องต้นข้าวร้องเพลงแบบนี้ไปเนาะมีความสุขอืม โอ้ยมีโรงเรียนกวดวิชงกวดวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะเออเราน่าจะมาสอนที่นี่บ้างเนาะ ใครสนใจบ้างถ้าเกิดเราสอนภาษาอังกฤษเพราะสอนมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วอะทุกคน อืม สอนมายาวนานมากใครใครเรียกรับใช้บอกนะเออจริงๆน่าจะไปสอนน้องต้นข้าวเนาะ เขาจะให้สอนหรือเปล่า <laughs> ทุกคนเอาสอนมาตั้งแต่ตอนกลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆจนแบบเนี้ยจริงๆน่าเนาะน่าจะแบบว่าให้น้องต้นข้าวเนี่ยเออรวมกลุ่มเพื่อนๆมาเรียนเนาะ สอนฟรีก็ได้นะอ่าถ้าเกิดเขาเรียนจริงอ่ะถ้าเป็นเด็กดีเรายินดีเลยนะทุกคนจ้ะสอนฟรีไม่ต้องคิดตังค์เลยทุกคนจ้ะใครบอกของฟรีไม่มีในโลกมีทำไมจะไม่มี เนาะจะสอนให้น้องต้นข้าวภาษาอังกฤษเลิศๆเนาะที่ทำเวลาพูดจะได้แบบว่าถูกไวยากรณ์ไง ใช่ไหมจะได้รู้จัก present continuous present perfect continuous I have been teaching เห็นไหมต่างกันแล้วนะการใช้ tense ก็ต่างกันแล้วความหมายก็จะละเอียด นะฮะซับซ้อนอุ้ยนี่อะไรอะทุกคนยี่สิบหกกรกฎาคม ไหว้ครูปู่ใหญ่ทุกคนจากที่วัดพิษณุโลกอ้ายรถเบนซ์จะชนกับรถเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮะทุกคน อุ๊ย สวยจังเลยทุกคนโพด่างทุกคนดูสิ นี่ โอ้ยดูสิ หายากมากทุกคนจ๋า เลิศนี่คือเมืองสองแควนะทุกคนจ๋าเมืองที่มีของดีเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอะไรบ้างอ่ะลองนึกสิ นี่ไงสุนัขพันธุ์บางแก้วก็เป็นของดีของที่นี่เนาะไก่ชนพระนเรศวรอะไรประมาณนี้ นะครับ เวลามาพิษณุโลกทีไรก็จะต้องนึกถึงพี่ผึ้งพุ่มพวง นะครับนึกถึงแหล่งกำเนิดพระนเรศวรวังจันทร์เนาะถนนคนเดินเขาก็มีแค่วันเดียวนะทุกวันเสาร์ทุกคนครับนี่ด้านหลังของเอ่อ พระพุทธชินราชนะครับทุกคน อุ๊ย อันนี้ดอกลาเวนเดอร์ไม่ใช่หรอ อุ๊ยดอกลาเวนเดอร์ทุกคน ว้ายลาเวนเดอร์ อุ๊ยลาเวนเดอร์ไหนขอดมหน่อยนะ อู้ดอกลาเวนเดอร์จริงๆด้วยทุกคนจ้า มีพระอัฏฐารสจ้ะทุกคนจ้ะแล้วก็เจดีย์กีบมะเฟืองด้านในเอ่อพระเจดีย์ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานของเอ่อ พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่สวยที่สุดของโลกเลยทุกคน โอ้ดูสิทุกคน อ๋อมีผักขมด้วยผักขมนี่นี่ ผักขมที่เขากินในซิสเลอร์ทุกคนจ๋าเวลาเราไปกินซิสเลอร์ใช่ไหมก็จะมีผักขมมี celery มีเอ่อ มะเขือเทศสีดาอะไรเงี้ยครับ อู้นี่ก็ลาเวนเดอร์ทุกคนจ๋านี่แพงพวยตัดตอนพันธุกรรมจ้ะทุกคนไม่ใช่ของดั้งเดิมนี่จะเป็นแบบแนวเขาแบบ ตัดต่อพันธุกรรมใหม่อ่ะ อุ้ยมีขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอนะมีคนอยู่บนกีบมะเฟืองนี่ทุกคน เขาไม่ขึ้นหรอ สาธุครับทุกคน โอ้ทุกคนดูสิ สวยเนาะ so many tourists นั่นน่ะทุกคนมีคนขึ้นไปตรงเจดีย์กีบมะเฟืองเขาให้ขึ้นด้วยเหรอ อ่า หิวแล้วทุกคนเมื่อกี้อ่ะเราสอนสดไปแล้วสองชั่วโมงแต่เป็นการสอนออนไลน์ทุกคนจ๋าอย่ากังวลนะฮะ สอนออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วก็เลยรีบมาทำคลิปนี่ไง เดี๋ยวก็ต่อต่ออีกทุกคนจะได้ชมคลิประหว่างที่เราโพสต์ไปด้วยเดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันทุกคนจ๋า ว่ามีที่เที่ยวอะไรบ้างในวัดใหญ่ทุกคนจ๋า อ๋อพระปรางเมื่อกี้พระพุทธชินราชพุทธชินสีพระศรีศาสดาพระอัฏฐารสหลวงพ่อเหลือหลวงโพสามเศร้าพระอุโบสถพระเจ้าเข้านิพพานหลวงพ่อขาวหลวงพ่อคงหอระฆังพระสังกัจจายวิหารแกรบ พระปรางน้อยเจดีย์สามองค์ต้นสาระหอกรองต้นโพรอห้า นะครับเจ้าแม่กวนอิมก็มาจ้ะทุกคนศาลาพิบูลธรรมพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้พิพิธภัณฑ์ นะครับโอ้โหที่เที่ยวเยอะมากทุกคนจ๋า ใกล้ๆกันเลยติดกันเลยก็จะเป็นวัดอรัญญิกนะทุกคนไม่ใช่วัดอรัญญิกวัดนางพญา จำได้ใช่ไหมวัดนางพญาจะเป็นกลุ่มพระที่แบบดังมากแล้วก็เยื้องๆกันตรงสะพานนเรศวรนั้นก็จะเป็นวัดราชบูรณะทุกคนจ๋า พามาเที่ยววัดซะเลยเนาะ อยากให้น้องต้นข้าวมาที่นี่รับรองเลยเนาะ จะได้เออ คนจะนึกถึง พี่ผึ้งเหมือนกันนะเวลาพูดถึงจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเพราะว่าน้องต้นข้าวเขาก็รักและศรัทธาอุ้ยแต่ดูต้นอย่างนี้สวยมากต้นจงอาง จงอางเห็นไหม เชื่อไหมถ้าเกิดเราไปถามคนที่เยอะๆแบบเนี้ย ว่ารู้จักน้องต้นข้าวไหมเราเชื่อนะ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะ เชื่อไหมเพราะบางคนเขาไม่ดูทีวีไงทุกคน เมื่อวานเนี่ยจำได้ไหมอยู่บนรถไฟอะถามอ๋อน้องที่ลง ตรงหนองปลิงนครสวรรค์เนี่ยเขายังไม่รู้ไม่รู้จักนันทิดาแก้วบัวสายเลย ร้องให้เขาฟังร้องเพลงวิมานดินขอเป็นคนหนึ่งทรายกับทะเลเนี่ยฮะร้องจนเขาก็ยังนึกไม่ออกว่าคนไหนนันทิดาแก้วบัวสายแต่บอกว่าเพลงขอมือเธอหน่อยเท่านั้นนะเธอรู้จักเพลงขอมือเธอหน่อย ขอมือเธอแต่ขอเป็นคนหนึ่งเธอไม่รู้จักเห็นไหมไม่ใช่หมายความว่าโอ้ทุกคนจะต้องรู้จักไปหมดทุกอย่างเพราะบางคนเขาไม่ได้ เกิดทันบางคนเขาก็ไม่ได้ดูทีวีประเภทอยู่หลังเขาก็มีนะไม่ได้ว่าไม่ได้ด้อยค่านะจ๊ะ เราก็พยายามบอกว่าพี่ตู่นันทิดาเคยเล่นหนังกับพุ่มพวงแต่ถามว่าพุ่มพวงรู้จักไหมน้องเขารู้จักนะอยู่บนรถไฟคุยกันนะเขาบอกรู้จักพุ่มพวงทำไมจะไม่รู้จักน้องต้นข้าวก็รู้จักแต่ไม่รู้จักนันทิดาเราก็บอกว่าเคยเล่นหนังนะครับสงครามเพลงกับนวรัตน์พุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออนันทิเสน่ห์นักร้องนักร้องปืนโหดอย่างเงี้ยนันทิดาพุ่มพวงเขาก็ยังงงๆอีกว่านันทิดาไหน ก็เราจะบอกว่าเป็นคนอำเภอท่าตะโกไงเพราะว่าเป็นบ้านเดียวกับน้องเขาพอดีเราก็เลยบอกว่าเอออยู่อำเภอท่าตะโกเหรอนั่นก็ต้องรู้จักนันทิดาไหมอ่ะเราก็พยายามจะโยงไงเพราะว่านครสวรรค์เนี่ยก็เป็นเมืองของคนดังๆหลายคนถูกไหมโดยเฉพาะพี่ตู่นันทิดาเนี่ยโอ้เราก็นึกว่าแบบคนจะรู้จักไปหมดฉะนั้นน้องต้นข้าวไม่แปลกหรอกถ้าเกิดว่าคนจะรู้จักไม่รู้จักเนาะแต่อีกสักวันหนึ่งเนี่ยแต่ตอนนี้เธอก็ปังไปทั่วประเทศเนาะมีแฟนคลับไปทั่วทั้งใต้เหนือเลยนะจ๊ะ ปังมากร้องเพลงเพราะมากเลิศมาก ป่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปรับประทานอาหารหิวแล้วค่ะ นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะไปรับประทานอาหารกะเพราหมูกรอบชำนาญ หมูกรอบทุกคนจ๋า พระพุทธชินราชอยู่ด้านในทุกคนนี่แม่น้ำมังกรด้านนอกวังจันทร์ที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรวัดราชบูรณะเห็นเจดีย์ไหมข้างหน้าน่ะ นี่แม่น้ำมังกรนะที่เห็นเห็นอยู่ตรงนี้ฮะคดเคี้ยวเป็นมังกรก็เรียก Dragon River นี่แม่น้ำมังกรทุกคนแล้วก็สะพานนเรศวรถัดไปก็จะเป็นสะพานเอกาทศรสนะแต่ถ้าเกิดใครจะเดินไปอีกก็จะเป็นสะพานอ๋อ พระนางสุพรรณกัลยาวัดจันทร์หาวัดจันทร์ตะวันตกตะวันออกแต่ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสะพานพระราชวังจันทร์แห่งล่าสุดเลยนะตรงนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้ฮะขวามือตรงนี้ฮะที่เราชี้ชี้ขวามือฝั่งนี้นะก็จะมีข้าวซอยเชียงใหม่อร่อยมากที่ร้านข้าวซอยเชียงใหม่เลยทุกคนแต่อยู่พิษณุโลกนะข้ามไปก็เป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรเลยเป็นที่ท่านประสูติทุกคนจ้า นี่ฮะ นี่ อืมดูนกเยอะเนาะนกพิราบ แพงพวยตัดต่อพันธุกรรม วัดนางพญาตรงนี้ แล้วก็วัดราชบูรณะตรงนี้ทุกคนเรารู้จักหมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพิษณุโลกเป็นเมืองที่กำเนิดพระนเรศวรไง นะฮะจะมาปีละครั้งสองปีครั้งเอ่อสี่ปีสองครั้งอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนจ๋า นี่เขาลงไปลอยอังคารเดี๋ยวมาชมแม่น้ำนะ โอเคเนาะ เนี่ยรับรองถ้าเกิดไปถามว่ารู้จักน้องต้นกล้าไหมเนี่ยเขาจะต้องบอกว่ารู้จักแน่แต่หน้าแตกไหมถ้าเกิดเขาบอกไม่รู้จักฮะ อ้ายกล้วยทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนจ๋า อุ้ยน่ากินมากมะม่วง อุ้ย นี่ฮะทุกคน ที่เป็นสามเหลี่ยมนะนางพญา นางพญาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยฮะทุกคนแล้วก็วัดก็อยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปชมนะฮะ วันนี้เราไป นี่กะเพราเขาเรียกว่าอะไร กะเพราหมูกรอบนะฮะชำนาญก่อนทุกคนจะนี่ฮะสะพานนเรศวร นี่วัดราชบูรณะอยู่ข้างหน้าเรานะจ๊ะ เรื่องชื่อลือน้ำ สยามมีแต่น้ำใจ ขอเชิญท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ใจร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั้นเนรคุณ ตอนที่น้องต้นข้าวร้องนี่เพลงนี้เพราะเพราะเนาะเพราะมากทุกคน นี่ไงทุกคนสะพานสูงใช่ไหม โอ้ย เค เอฟ ซี และ เค เอฟ ซี ก่อนทุกคนจ๋า ก่อนจะไปชำนาญกะเพราหมูกรอบชำนาญหมูกรอบนี่ฮะ เค เอฟ ซี นี่ไงสะพานสูง ที่ลอดรถไฟจะต้องมาจากกรุงเทพไปเชียงใหม่จะต้องลอดที่นี่ก่อน